ดีเจมะตูมเคยแอบคบดาราเกาหลีสำหรับดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เจอมรสุมหนักมากชาวเน็ตแห่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติกันแล้วแล้วก็กลับมาจัดรายการวิทยุแต่ก็ยังไม่วายโดนโจมตีทำอะไรไปก็ผิดซะหมดล่าสุดในรายการเพื่อนซีสี่ช่องบนฟีเจอร์ Zouk Room ก็ได้เผยถึงเรื่องราวในอดีตของดีเจมะตูมที่แน่นอนว่าใครๆต่างก็พากันอยากรู้หนักมากๆเลยทีเดียวละค่ะมะตูมเคยคุยกับดาราเกาหลีและตอนมาเมืองไทยเขาถามว่ากินมะตูมเชื่อมไหมแต่กินเราอร่อยกว่านะจริงหรือเปล่าเรื่องมะตูมเชื่อมเราเป็นคนเล่าให้พี่ดาด้าฟังเองแหละเพราะว่าคนนั้นเขาถามว่ามะตูมแปลว่าอะไรแล้วก็พยายาม present ว่ามะตูมเป็นผลไม้ไทยนะเราก็เลยไปซื้อมะตูมเชื่อมในตลาดมาให้เขาลองชิมดูก่อนเขาก็ถามว่าอะไรหรอหวานมากๆเราก็บอกว่าอันนี้คือมะตูมเป็นชื่อฉันแต่ฉันอร่อยกว่านะมันเป็นกิมมิคเล่นๆเฉยๆไม่มีอะไรมีช่วงหนึ่งที่มะตูมบินไปเกาหลีบ่อยมากเพื่อไป relax หรอนี่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะจริงๆช่วงนั้นเราเพิ่งโสดก็ได้ยินว่าที่เกาหลีคือปังมากเลยแม่เลยอยากรู้แล้วร้าน relax ที่โน่นมาในรูปแบบของซีรีส์ซึ่งทุกคนงานดีมากเชื่อปะจัดรายการเสร็จวันศุกร์ตอนสิบโมงเช้าก็บินเที่ยงเลยกลับมาอีกที่วันอาทิตย์ตอนตีห้าก็รีบเปลี่ยนชุดไปทำงานงานนี้เราได้ trick จากพี่ดาดาซึ่งตุ้มบินติดต่อกันแบบนี้สามเดือนทุกอาทิตย์บินจะต้องเปลี่ยนหน้าพาสปอร์ตแต่ตอนนี้หยุดแล้วต่อให้ประเทศเปิดก็ไม่เอาแล้วหยุดเพราะว่าตอนนี้มีตัวจริงแล้วไงขอดูหน้าหน่อยได้ไหมนอกจากจะเล่าเรื่อง relax แล้วยังต้องให้เปิดหน้าแฟนอีกจะมองหน้าใครติดไหมเนี่ยไม่เอาเขาไม่ออกสื่อตั้งแต่คบคนนี้มะตูมดูติดแฟนมากก็ไม่นะแต่ตอนนี้มีลูกคือน้องหมาเวลาไปไหนมาไหนอยากรีบกลับบ้านเพราะว่าสองชีวิตรอเราอยู่ไงคนนี้เรามั่นใจมากว่าสแกนดีแล้วระดับหนึ่งหลังจากที่พลาดมาบ่อยๆจริงๆคนนี้ยังไม่เคยเลยนอกจากคุณต้นหอมสกุลตลาตูมเอาว่าจริงๆก็ไม่มีใครอยากรู้หรอกเราก็ไม่ได้อยากปิดเพราะว่าสวยอะไรอย่างนี้แต่เราก็ไม่กล้าเปิดเพราะเปิดทีไรก็ล่มทุกทีก่อนจะทนเสียงรบเราไม่ไหวอ่อนใจเปิดกล้องให้เห็นแบบลางๆก็ยังให้แฟนหนุ่มส่งเสียงทักทายเพื่อนๆฟังเสียงแล้วน่าจะเป็นสายฝอนะคะเนี่ยงานนี้ทำเอาหลายๆคนเห็นกันหนักมากเลยล่ะค่ะ